สวัสดี นี่คือรายการ Chesped ทีวี
นี่มาดูพวกกูเนี่ย
รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่า
กินกำลังอร่อยเลยครับ
เรื่องเกมของวัยรุ่นไทย มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ครับผม ก็อยู่กับผมก้าว Chesped ครับ ตอนนี้ Chesped ก็อยู่กันโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสองครับ คือโรงเรียนของพวกเราเองนี่แหละ มาทำฉากสแตนเกี่ยวกับกีฬาสี เหมือนเดิมเลย วุ่นวายวุ่นวายมาก
นี่ครับ
วันนี้น่าจะดูโทรมๆหน่อยนะ
ดูช่างไฟครับ
เล่นบอลมา
ช่างไฟหิว
เดี๋ยวคุยกับพี่โจบ้าง พี่โจ Chesped
สวัสดีครับ ติดคอแบบนึง
คอ แหมไม่กินให้เรียบร้อยก่อน
หิวเกิน
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ครับ
เช็ดหน้าเลยนะเอ๊ะ
เช็ดเช็ดเป็ดครับ ไม่ใช่เช็ดหน้าครับ
ครับผม
ครับผม ก็ วุ่นวายมาก กับห้องหกทับแปด ก็คือห้องของพวกเราเองนั่นแหละ เดี๋ยวเจอพี่เต้ Chesped บ้างอ่ะ พี่เต้ Chesped
โอ้ยคันหลังเกาให้หน่อย เอาแรงนะ
ควายนี่แม่งเป็นขี้กากแน่เลยสัตว์ ให้กูเกาหลายรอบแล้วเนี่ย
เสื้อดำ
เออ อ่ะไปสัตว์ แล้วถ่ายมุม นี่พี่เบนซ์พี่เบนซ์ แข่งขันแข่งขันทำงาน ดูกัน
พี่ฤทธิ์จะซอยมาม่าแล้วครับพี่ฤทธิ์มองไม่เห็นนี่ดำ
โอเค แล้วเจอกันเบรกหน้า อ่า ชาว Chesped สำหรับเบรกนี้ก็ ขอนั่งอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง รู้สึกเครียด ไม่ตอแหลเครียดจริง ทั้งเครียดทั้งเหนื่อยเลย เตรียมการเดือนสองเดือน ก็รอผลพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือกีฬาสีแบบ final ก็ยังไงก็ พวกเราก็ทำเต็มที่ Chesped ยุงกัด ขณะนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง ยุงกัด เชี่ย โอเค ยังไงก็เจอกัน กับคลิปหน้า คลิปนี้แค่มาบ่นๆ มาให้ดูว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย เพราะไม่ได้ อ่านหลายคลิปแล้ว คนอื่นเขาไม่ว่างเนี่ย ผมก็เกรียนมานั่งอยู่คนเดียวเนี่ย โอเค แล้วเจอกัน Chesped ไปละ บ๊ายบาย
มีท่าค้างไม่ค้างอยู่งี้ป่ะ มีเออตอนนี้มันฉากจบอ่ะเออ
แล้วก็มีฉากยืนหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองเท่อย่างเงี้ยแฉกแฉกแฉกออกแฉกออก
สายแข็งกล้าสายแข็ง
เออไม่เห็นแฉกแน่เลยตอนยืนแฉกขึ้นแฉกขึ้นแฉกขึ้น
ลองไปยืนนู่นดิ
ถ่ายวีดีโอไหมวะถ่ายหน้า
ครับ
โอ้ เจ็ดเป็ดเลย พอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อัดพรุ่งนี้ให้พี่เกมจัด